โอเคค่ะ เรามา EP 3 กันนะลูก EP 3 เนี่ยจะเป็นหน้าที่ 23 แล้วก็หน้าที่ 24 หน้าที่ 23 เนี่ยเขาให้ทำอะไรมาดูก่อน เขาบอกว่า find the words hidden in the word search ก็หมายถึงว่าให้หนูเนี่ยหาคำศัพท์ที่ซ่อนอยู่นะคะ จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับหมวดหมู่อาหารที่เราเรียนเมื่อสักครู่นี้เนาะ เช่น สมมุติว่าคำว่า chicken ใช่ไหม สมมุติมันเป็นคำอย่างเงี้ย ทะแยงมุมหนูก็ลากเส้นมาแบบนี้นะคะ จะทะแยงไปทางซ้ายก็ได้ทางขวาก็ได้ ลงก็ได้ทะแยงมุมก็ได้ทะแยงขึ้นอะไรเฉียงอย่างนี้ได้หมดเลยนะ หน้านี้จะมีแค่นี้ค่ะ ส่วนหน้าที่ 24 เนี่ย เดี๋ยว teacher น้อยจะพาอ่านแล้วก็ spell ก็คือสะกดคำศัพท์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาดูคำแรกค่ะ R I C E rice Good ค่ะ คำต่อไปค่ะ F I S H fish คำต่อไปค่ะ I C E C R E A M พี่โอ ไม่ต้องต่อไปค่ะคำว่า chicken C H I C K E N คำต่อไปค่ะ B E R G E R burger คำต่อไปค่ะ P I Z Z A pizza คำต่อไปค่ะ S A N D W I C H sandwich นะคะคำนี้ต่อไปค่ะ C U R R Y curry คำต่อไปค่ะ P I E pie คำต่อไปค่ะ N O O D L E S noodles คำต่อไปค่ะ P A S T A pasta คำสุดท้ายค่ะ C H O C O L A T E chocolate Good job โอเคนะคะ หน้านี้จะมีภาระงานหน้าเดียวก็คือหน้าที่ 23 นะลูก ไว้เจอกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย